ครับพี่
จริงๆจริงๆรู้จักหมูมานานแล้วพอสมควรแล้วก็รู้จักแบบว่า
ครับ
เรียกว่าอะไรอ่ะห่างๆหน่อยป่ะ
ครับพี่ครับ
จะแบบว่าผ่านคนโน้นคนนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ได้ทำงานร่วมกันบ้างเป็นครั้งคราว
ใช่ใช่ ปี2005ได้ทำงานร่วมกัน
ปี 2005 ครับ ก็สบายดีนะครับตอนนี้
สบายดีครับพี่
ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะหลังจากที่มีลูกสองคน
<laughs> ก็เปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยครับ
เล็กน้อยคือ
คือ พอช่วงแรกอาจจะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากแต่พอเวลา เราเข้าใจว่าจะทำยังไง
ครับ
จัดกระบวนการ วิธีคิดชีวิตของเราอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างง่ายขึ้นจริงๆผมว่าทุกคนมีสัญชาตญาณของความเป็นพ่อแม่อยู่แล้วอะพี่
ครับ ครับ
พอถึงเวลามันก็ไม่ได้ใช่เรื่องยาก ทุกคนยังผ่านมาได้เลยเราต้องผ่านไปได้อะไรเงี้ย
ถ้าเทียบกับ10 ปีที่แล้ว
โอ้ยต่างกันเยอะพี่เพราะว่าเมื่อก่อนคือพลังงานเยอะด้วยตอนนี้มันเริ่มแบบแก่ไงมันเริ่มแบบเริ่มรู้สึกได้ว่า บางอย่างผมไม่ไหวแล้วผมเหนื่อยอะไรเงี้ย
ครับ
ผมพูดจริงๆคือ ผมรู้สึกว่าเฮีย ไม่ไหวว่ะแต่เมื่อก่อนที่แบบอะไรอะไรไปหมดหรือว่าแบบทำได้ทุกอย่างแต่ตอนนี้มันแบบ แค่ยังคงสภาพอยู่ที่ผมว่าก็พอแล้วอะ
ลูกสองคนเป็นไงบ้างครับ
ช่วงนี้เขากำลังแบบ กำลังหัดยืนครับกำลังยืนได้บ้าง กำลังจะก้าวเดินพี่กำลังหัดเดินอยู่
ฝาดสองคน
ครับ
เวลาเราเวลามีเพื่อนมาที่ออฟฟิศหรือว่าพาน้องๆสองคนมาที่ออฟฟิศเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เราปกติเราจะแยกความแตกต่างเขายังไงคือว่าจะ มี logic แบบไหนในการที่จะ บอกเอ้ยคนนี้คือใครคนนี้คือใคร
โอ้ยสำหรับพ่อแม่ใช่ไหมพี่จริงๆแล้วพ่อแม่เนี่ยแยกง่ายมากเพราะว่า
แยกได้อยู่แล้วแต่ว่าคนอื่นอ่ะเรา
เราได้ คนอื่นนะคือผมลูกผมสองคนเนี่ยมามีความต่างกันตรงตาพี่คนหนึงจะตาชั้นเดียวอีกคนหนึงจะตาสองชั้น ซึ่งโดยรวมๆเนี่ยถ้ามองจากข้างหน้าเนี่ยเหมือนกันหมดเลยทุกอย่างยกเว้นแค่ตา
อืม ผมลืมไปว่าเวลาจะคุยกับหมูเนี่ยเมื่อกี้ผมก็ลืม
เยี่ยมพี่เยี่ยมสุดยอดนั่นแหละครับ
ใช่ไหม
ก็
จะได้แบบว่า
ดีครับดีครับ
ไม่เดี๋ยวมันไม่ได้ feel เดี๋ยวมัน <laughs> อ่ะได้หยุดถ่ายรูปก่อนนะ ไม่คือ เวลาสัมภาษณ์แล้วมันไม่เห็นตาไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกใส่แว่นตาดำทั้งสองคนนี่ก็
อ๋อผมจำได้คือพ่อแม่แยกออกกันอยู่แล้วครับคือแบบสบายมาก
ครับ เลี้ยงลูกกับลูกน้องอันไหนเลี้ยงยากกว่ากันครับ
คือมันคนละแบบเลยพี่ผมว่ามัน คือลูกเนี่ย เรา เขาเป็นลูกเราใช่ไหม
ครับ
ลูกน้องเนี่ยจริงๆแล้วเขาคือ คนที่เป็นผู้ร่วมงานเราจริงๆแล้ววิธีการ
ครับ
treat คนที่อยู่กับเราผมว่ามันไม่แตกต่างกันหรอกพี่ทำไงก็ได้ให้เขารู้สึก happy อ่ะ เราอยากให้เขารู้สึกยังไงเราก็ทำกับเขาอย่างนั้นแหละ
อืม
ผมว่าไม่ยากแต่ลูกเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการเติบโตเรื่อง
อืม
วิธีคิดเรื่องนิสัยใจคอมันแตกต่างกันพอสมควรเหมือนกันเพราะว่า
ผมเดี๋ยวโทษนะผม
ไม่เป็นไร
ไม่สามารถหรอ
ผมชินแล้วพี่ผมชินแล้วผมชินแล้ว คืออย่างแบบอย่างคนที่อยู่ด้วยกันอ่ะมันเป็นแบบ สมมติถ้าเกิดว่าเขาอาจจะไม่ชอบเราเขาอาจจะเดินออกไปได้แต่คือลูกมันต้องอยู่กับเราไปตลอดไง มันทิ้งไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเขาแบบคือยังไงดีมันต้องสอนให้เขาสามารถอยู่ด้วยตัวเองแล้วไปอยู่กับคนอื่นได้พี่
มี expectation กับลูกไหมครับ
อ๋อตอนลูกผมคลอดมาเนี่ยผมรู้สึกว่าแค่เขาครบ32นี่ผมดีใจชิบหายแล้วพี่ผมรู้สึกแบบนี่คือสิ่งที่ผม
อืม
รู้สึกเฮ้ยผมคลายกังวลแล้ว
อืม
เรื่องอื่นนี่ผมรู้สึกว่า แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมนะเพราะว่าทุกคนมันก็ มันไม่มีใครคาดเดาอนาคตได้อะเราก็แค่ทำให้มันดีที่สุดอะ
เจอปัญหานอนน้อยลงเพราะว่าลูกกวน
มีคือจริงๆแล้ว ผมเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วนะพี่ หนูเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมก็นอนมาสักตี 3ตี 4
ใช่ตีสองยังช้อปปิ้งอยู่วิลล่า
<laughs> ถูกถูกถูกแต่ตอนเนี้ยแม่งนอน6 โมงเช้าทุกวัน
อ่า
เพราะว่า คือผมจริงๆผมจะนอนประมาณ ลูกผมเนี่ย หลังๆเขานอนยาวขึ้นแต่ช่วงประมาณตี 5เนี่ยเขาจะเริ่มตื่นละแม่บ้านพี่เลี้ยงอาจจะเข้ามา6 โมงซึ่งช่วงระหว่างนั้นอ่ะผมต้องช่วยแฟนผมดูส่งต่อให้พี่เลี้ยงแล้วจริงๆเนี่ยคือถ้าเกิดว่าผมหลับไปด้วยอ่ะ แฟนผมก็ไม่ได้นอนเพราะลูกผมก็บางทีเขาก็ร้องกลางคืนเราก็ต้องช่วยเขาไปดูตบตูดไปกล่อมมันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
บางวันมันก็แบบโอ้ย20 นาทีสบายบางวันแม่งเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยพี่มันแบบ
แล้วทำงานตอนไหนครับ
ทำงานคือผมตอนเนี้ยผมเริ่มงานบ่าย 2พี่ถึงประมาณสัก3 ทุ่ม แล้วก็ทำงานช่วงที่ลูกหลับเนี่ยแหละพี่คือผมว่าจริงๆพอเราอยู่ในวัยที่เป็น
อืม อืม
เจ้าของออฟฟิศหรือว่าแบบอายุมากๆเนี่ยจริงๆแล้ว เรา คอยดูห่างๆแต่ว่าเราต้อง control บางอย่างอะพี่คือเราวางแผนนะ
อืม
จะไปจับมือดีไซเนอร์เขียนทุกอย่างผมว่ามันไม่ใช่แล้วเพราะว่าเราก็มีทั้งแบบ
อืม
group head art di junior คือผมรู้สึกว่า
คือให้ระบบมันทำงาน
ใช่คือผมว่าเรามีหน้าที่เอาง่ายๆเราเหมือนผู้จัดการทีมฟุตบอลน่ะ
ครับ
เราเป็นวางแผนผู้เล่นอ่ะวางแผนการเล่นนะพี่ว่าใครเหมาะกับอะไร
ครับ
แล้วก็ดึงความสามารถของ ผู้เล่นหรือว่าทีมงานของเราให้ออกมาให้ได้มากที่สุด
ครับ
คือเขารออยู่อ่ะเขารอที่จะลงไปเตะอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดึงศักยภาพของเขามาว่าคุณต้องรู้ว่าเขาเก่งยังไงอ่ะเขามีหน้าที่อะไรเขาจะช่วยคนอื่นยังไงได้บ้างพอเราโตมาเราต้องปล่อยเขาบ้างเราต้องฝึก เราต้องสร้างคนอ่ะให้เขาสามารถตัดสินใจได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนที่เริ่ม หยิบยื่นความเชื่อใจครั้งแรกๆรู้สึกยังไงบ้างครับ
คือผมรู้สึกว่าเฮ้ยมึงต้องเดินแล้วล่ะมันถึงเวลาเพราะว่าแบบบางอันเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเราคอยพยุงอยู่ไปเรื่อยๆอ่ะ
อือฮึ
เขาจะไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจอะไรเลยแล้วผมรู้สึกว่า คือถ้าเกิดเขาล้มเราก็ไปประคองเขาดิ
ครับ
เราไม่ได้ทิ้งเขานี่
ครับ
สมมุติเขาทำมาให้เราเลือกให้เราดูเราก็บอกเออเนี่ยมัน develop ยังไง develop ยังไงช่วยพัฒนาแนวความคิดเขาอะพอถึงเวลาสักพักหนึ่งเขาพอเขาอายุมากขึ้นเขาก็สามารถสอนคนอื่นได้พี่
ครับ ครับ
คืออย่างออฟฟิศผมมันเลยทำให้มันไม่มีเรื่อง generation gap อะ
ครับ
สมมติใครออกไปหรืออะไรเงี้ยคือมันยังมี structure ของมันคุมอยู่อะไม่ใช่แบบสมมติมีคนออกไปทั้งแบบออกไป5คนหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบออฟฟิศล่มเลยคือมันไม่ใช่ร้านอาหารนะที่แบบเชฟแม่งออกหมดเลยแล้ว
ครับ ครับ
แม่งไม่มีใครรู้สูตรเลยหรืออะไรเงี้ยคือยังไงสูตรมันก็ยังอยู่กับผมอยู่อะพี่
ครับ
แค่เราวาง structure ให้มันดี
ก็ ทีนี้พูดถึงเรื่องงานไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้พูดถึงหมูเนี่ย
ครับ
แล้วก็พูดถึงงานของหมูคนรู้จักอยู่แล้ว
ครับพี่
แล้วมันก็จะมากับภาพเนี้ยอ้าวหนึ่งมันมีแว่นละ
ครับ ครับพี่
นะไม่ค่อยเห็นตาไม่ค่อยสบตาจริงๆแล้วเป็นคนแบบว่าไม่ชอบสบตาคนป่ะ
ครับพี่ครับ เปล่าผมรู้สึกว่าหลังๆคือจริงๆมันแบบ ชอบใส่จนติดอะแล้วแบบว่า แบบมีคนถามผมรู้สึกว่าเออ
อยู่ในออฟฟิศก็ใส่
คือใส่ตลอดถ้าเกิดว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นความชอบพี่มันไม่ได้กระแดะอะ
เออ
มันจะเหมือนแบบเหมือนแหวนอย่างเงี้ยคือเราใส่จนเรารู้สึกติดอะพี่
อืม
แล้วจริงๆมันก็
เยอะนะนี่ทุกนิ้วป่ะ
แปด
แปด
คืออันนี้ขี้เกียจ <laughs> มันหาแหวนใหญ่ยาก
ไม่ถ้าคือถ้ามีก็ใส่
ก็ไม่ได้ซีเรียสนะพี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่า มีแหวนคือแหวนนะมีมากกว่านิ้วอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เออ
อีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่า ผมเป็นคนที่เวลาถ้ามองด้วยตาบางคนมันจะมองผมรู้สึกว่าหน้าตาผมมันกวนส้นตีนพี่ ผมรู้สึกว่าผมเจอ พลังลบบ่อย ผมรู้สึกว่าผมปิดดีกว่า
อ่า อ๋อ
คืออย่างน้อยแม่งไม่ต้องแบบให้รู้สึกว่าแบบ
ผมว่าปิดก็ยังมันก็ยังได้พลังนะ
คืออย่างน้อยมันไม่เห็นไงพอเวลามันสบตากันแล้วมันแบบไอ้เหี้ย
เฮี้ยกวนตีนเนี่ยเออ
คือ อะไรเงี้ย เลยรู้สึกได้ว่าแบบไม่ดีกว่าอย่างเงี้ยให้มันสงสัยเล่นอะผมชอบ
นึกออก สรุปว่าอ c เซสซอรี่เนี่ยก็มีที่หลักๆเนี่ยก็มีแว่น
แว่นแหวน
แว่นแหวนมีอะไรมีอ
ครับพี่
c เซสซอรี่อื่นไหมครับที่เรา crazy กับมัน
รองเท้าอ่ะพี่
รองเท้า
อะไรเงี้ยรองเท้ามันเยอะมากเป็นร้อยอ่ะ
อืม
คือผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่สนุกในการตามล่ามันอะในตามหาคือ คนบางคนอาจจะชอบนาฬิกาหรือเงี้ยคือนาฬิกาที่ผมใช้ถูกมากเลย
อืม
เพราะผมรู้สึกว่าผมมีนาฬิกาแค่สองเรือนเอง ผมกลัวมันพังผมไม่ใช้ของดีอะแต่ผมจะสนุกกับการซื้อรองเท้าเนี่ยผมรู้สึกว่า
อืม
ข้างล่างแล้วข้างบนมันมีเรื่องให้เราคิดอะพี่สมมุติว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนอะ
ครับ
ผมวางแผนก่อนเลยว่าพรุ่งนี้ผมจะใส่อะไรก่อนอย่างวันนี้ผมมาที่เนี่ยผมก็รู้ว่าผมจะใส่อันเนี้ย
อืม
มาแล้วอย่างอื่นมันก็ตามมาว่ามันจะแมทช์ยังไงอะไรเงี้ยพี่
อืม มีรองเท้ากี่คู่
ตอนนี้น่าจะ100 กว่าครับ
ร้อยกว่าแล้ว rotate ใส่ยังไงอะ
ก็บางอันก็เก็บไว้อะพี่บางอันซื้อมาไม่ได้ใส่เลย
เสียเงินกับรองเท้าไปเท่าไหร่ครับ
เป็นล้านแล้วอะ
เป็นล้านเลยเหรอ
มั่นใจเป็นล้านแน่นอนคู่หนึ่งแม่งไม่ใช่แบบถูกๆอะ
แล้วเรามี วิธีการเก็บมันยังไง
วางเรียงไว้ตรงบันได คือ <laughs> เรื่อยๆพูดจริงคือบางอันมันก็แบบพี่รอง่เท้าอ่ะพูดจริงแม่งใส่อ่ะมันก็ต้องเลอะเคยคิดเหมือนกันว่าแบบ
เฮ้ยล้านล้านหนึ่งเนี่ยนะล้านหนึ่งเรา manage กันอย่างนี้เหรอ คือไม อืม
อุ้ยรักเหลือเกินแต่คือมันที่รองตีนไง คือแม่งต้องเลอะแม่งต้องมีแบบ
อืมอืม
แม่งต้องมีสภาพที่แม่งเผชิญมาเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า คุณค่าแม่งไม่ได้อยู่ที่วันมันใหม่หรอกพี่มันอยู่ที่ผมใช้หรือเปล่าบางงานผมซื้อมาเพราะว่าผมชอบลายมันชอบ story มัน ชอบวิธีการได้มาซึ่งรองเท้า
ชอบคนทำ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับอย่างอันนี้ก็เป็น
อืม
Adidas Raf Simons จริงๆถ้าถามแบบเฮ้ยแม่งไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยแม่งสีส้มอย่างเดียวก็ตรงนี้แหละที่กูซื้อ
ซื้อหนังสือไหมครับ
ตุยสุดยอดซื้อแม่งหมดเลย
หนังสือหนังสือประเภทไหนที่ซื้อบ่อย
magazine ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานออกแบบ Architecture Interior Fashion กราฟิก
รองเท้ากับหนังสืออันไหน spend เงินกับมันมากกว่ากันครับ
หนังสือครับ
หนังสือ
หนังสือ
แล้วหนังสือนี่มีวิธีการจัดการยังไงกับมันนะครับ
ผมมีห้องสมุดที่ถ่ายที่มีหนังสืออย่างเดียวเลยที่คือตอนเนี้ย
ที่ออฟฟิศ
ที่ออฟฟิศก็หนังสือเยอะพอสมควรในระดับหนึ่งแต่พวกบางเล่มเนี่ย มันจะอยู่ที่บ้านผม
หนังสืออ่านหนังสืออ่านเป็นเล่มแบบที่มันเป็น
พบ textbook เหรอครับ
textbook
คือมีหลายอย่างบางอันอย่างเช่นภาษาญี่ปุ่นนี่อ่านไม่ออกเลยนะแต่ซื้อมาดูรูปคือผมรู้สึกว่า
อ่า แต่ก็ซื้อ
เราเข้าใจอะว่าเราต้องการอะไรอะพี่นุ
อืม
คือบางอย่างมันเป็นภาษาที่มันไม่ต้องเข้าใจทั้งหมดก็ได้
อืม
อย่างภาษาญี่ปุ่นเงี้ยผมอ่านไม่ออกหรอก
แต่เราเป็นคนที่อ่านหนังสือหรือเปล่าหมายว่าอ่านหนังสือแบบที่เป็น
อ่านครับ แต่ว่าบอกตรงว่าเวลาหลังๆมันก็ไม่ค่อยมีหรอกพี่มันก็ผมว่านักออกแบบสักพักหนึ่งอ่ะมันจะมีวิธีการทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราซื้อมา
ครับ
ด้วยตนเองอยู่แล้วพี่
ครับ
ผมรู้สึกว่าบางอย่างมันอาจจะแบบ พูดจริงนะบางเล่มผมเคยเปิดแม่ง ผ่านๆนะพี่
อืม
แต่พอถึงเวลา ผมต้องใช้มันผมจะรู้ว่าผมจะเอามันมาจากไหนเล่มไหน
อืม
เราจะมีการจัดหมวดหมู่ของหนังสือของเรา
ทำกับข้าวไหมครับ
ไม่ทำครับทำไม่เป็น
อืมไม่เคยพยายามลองเลย
คือผมขี้เกียจอะพี่ผมไม่ชอบ
เคยไหม <laughs> ไม่ลองเลยว่างั้น
ไม่ชอบอ่ะคือไม่ชอบขี้เกียจ
เอาแล้วงี้ตอนคืนสมมติหิวเงี้ยมา
โอ้
มาม่านี่นับเป็นกะ
อันนี้ไง อ่ากลางคืนเหรอครับก็ถ้าเกิดว่าขี้เกียจลงมาก็ไส้กรอกนะข้าวเวฟ
มา อ่า โอเคนั่นคือที่สุดแล้วของการทำกับข้าว
ข้าว เจียวไข่เจียวไข่ อันนี้คือเอาตัวรอดได้พี่ถึงคือถ้าแบบขี้เกียจนี่เอาตัวรอดได้
ที่สุดอ่าโอเค ครับ
แต่ถ้าคือผมว่าบางอย่าง มันมีคนที่เก่งกว่าเราอะ
อ่า
ให้เขาทำเถอะผมขี้เกียจอะพี่
ณณ ถามยากมากเลยอะไปไม่เป็นเหมือนกันว่าที่พูดมา hobby ส่วนใหญ่มันเป็น entertainment
ใช่
หมดใช่ไหมครับมีออกกำลังกายอะไรบ้างไหม
เคยไป
พยายามไหมครับ
เดือนที่แล้วพยายามจะออกว่ายน้ำ
เห็นไปว่ายกับลูกๆพาลูกไปว่ายน้ำ
ว่ายว่ายว่ายอยู่ กูว่ายที่คอนโดครับคือว่ายว่ายอยู่พักหนึ่งรู้สึกชิบตอนแรกกะว่าโอ้ยสาแค่นี้เดี๋ยวกูว่ายแม่ง10
ที่คอนโด
รอบเลย ห้ารอบห้ารอบขอบแดก
ปรากฏว่า
คือแม่งเหนื่อยจริงพี่คือการที่แม่งไม่เคยออกกำลังกายนี่แม่งเป็นอะไรที่แบบเค็นมากอะ
เออ
น้ำก็เย็น
เออ
แล้วเราไม่ได้หายใจในแบบคือไม่ได้ฝึกหายใจเวลาแบบ
เออ
คือตอนเด็กๆกะว่าเฮ้ยแม่งง่ายพอลงมาจริงๆเฮ้ยแม่งไม่ใช่แล้วคือถ้าไปออกทะเลแบบ อะไรเงี้ยตายแน่นอน
มีกีฬาที่ชอบไหมครับที่แบบอาจจะชอบแล้วเราไม่ได้คิดว่าจะเล่น
<laughs> ชอบอยากเล่นสเก็ตบอร์ด
อยากเล่นสเก็ตบอร์ด
เออแต่แม่งเล่นแต่แบบแก่ไปละ
แม่งเลยวัยไปแล้ว
เออเล่นไปละแม่งมันไม่ได้หรอก
เออ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้ผมว่าสเก็ตบอร์ดมันก็ไม่ถึงกันเลยวัยซะทีเดียวนะเพราะว่าคนที่รุ่นที่เริ่มเล่นสเก็ตบอร์ดทุกวันนี้ที่อายุมากแล้วก็เขายังเล่นอยู่
ใช่ใช่เขายังเล่นอยู่ครับ ใช่ครับแต่คือหัวล้างข้างแตกมันไม่คุ้มว่ะ <laughs> นะตอนเนี้ยมันไม่ได้แล้วอ่ะพี่
สังขารมันไม่ค่อย ครับ
รู้สึกได้ว่าเออชอบเฉยๆคือ ดูไอ้นี่ไง Lord of Dogtown แล้วชอบ
อืม
รู้สึกแบบเฮ้ยบางแสนแม่งน่าจะเป็นแบบนี้ว่ะ
อ่าเริ่มนึกถึงบ้าน
แม่งน่าเออแม่งน่าจะมีแบบ คนไปเล่นเซิร์ฟกันโอ้โหน้ำทะเลแม่ง ไม่มีคลื่นแบบนั้น
เออ เออเออ
ลงไปคงอยู่แถวเนี้ย
เออ
อะไรเงี้ยคือชอบ
ก็ แกว่งแกว่งเอา
เอออะไรอย่างนั้นนะ
ทุกวันนี้มีรถกี่คันนะครับ
มีรถสองคันนะ
เป็น
เป็นมินิทั้งสองคันเลย
มีทั้งสองคันเพราะอะไรถึงเลือกมินิ
คือจริงๆแล้วคือดู Italian Job แล้วแม่งเซียนอ่ะชอบ
แค่นั้นเลย
เมื่อก่อนนี้ไม่พูดจริงผมเติบโตมาด้วยรถ
แบรดพิต
Mazda 323
อ่า
Color Key
ครับ
พ่อให้มาคือผมพูดจริงรถอะไรผมก็ใช้อะเพราะผมรู้ผมเจียมตัวว่าผมแบบผมไม่สามารถที่แบบ จะซื้อรถอะไรแต่พ่อให้มาผมก็ใช้แล้วล่ะ
อืม
แต่ตอนมีช่วงผมมีรถคันแรกคือเชฟโรเลตซาฟิล่า
ครับ
ที่ผมซื้อซาฟิล่าเพราะว่าแม่งดาวถูก ดาวถูกสักพักหนึ่งแต่ผมไม่เคยรู้สึก ตื่นเต้นกับการมีรถอ่ะพี่นุเป็นคนไม่รู้สึกมี
อืม
passion กับรถพอดู Italian Job แม่งกิเลสมาเลยเว้ย หายใจเข้าหายใจออกแม่งเป็นปีเลยอ่ะว่าเฮียกูต้องซื้ออันเนี้ย
คือ คือต้องไปซื้อ
กูจะเอาอ่ะ
อืม อ่า
เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบ ผมมีความสุขทุกครั้งเวลาผมขับนะตอนนี้คันแรกผมนี่8 ปีแล้ว
อืมฮึ
คือ ที่ผมแบบต้องซื้ออีกคันหนึ่งเพราะผมมีลูก ที่เป็นแฝดนะ
ก็ต้องการรถที่มันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมรู้สึกว่า ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมกล่าวว่า โตขึ้นอ่ะผมอยากให้มัน เหมือนพ่อให้โฟกลูกหรืออะไรเงี้ย
อ่า
รถมันก็เป็นรถที่มันเป็นแบบผมว่ามัน timeless อะพี่
ครับ
ผมคิดว่าเดี๋ยวมึงไปทะเลาะกันเองว่ามึงจะเอาอะไรเออใช่
ก็เป็น investment ชนิดหนึ่งอ่า
คือก็เป็นของขวัญเป็นมรดกให้แต่แบบไม่ได้หมายความว่า มึงต้องขับคันนี้ไป
อ่า
ตลอดหรืออะไรเงี้ยคือให้ไว้มึงจะทำอะไรเรื่องมึง
แต่ไม่ได้ใช้ อันนี้เป็นข้ออ้างในการที่ซื้อของให้ตัวเอง
ก็มีด้วยอ่ะพี่อยู่แล้ว กูใช้ก่อนดิเอามรดกถูกว่าเหมือนนาฬิกาพี่ปกติไม่ผมรู้สึกบางอย่าง คราวนี้มันมีข้ออ้างได้เพราะว่าเมื่อก่อนตอนไม่มีลูกพ่อถามว่าเฮ้ยไม่มีลูกแล้วแบบทำไปทำไมวะ
เออ
ทำไปทำไมลูก
เออ
บ้านรถแล้วจะให้ใครเราเออว่ะ
อืม
คือตอนแรกเราก็ไม่คิดอะไรเราก็คิดว่า เราหาความสุขใส่ตัวใช่ป่ะ
อ่าฮะ
อยากได้นู่นได้นั่นก็ซื้อหรืออะไรเงี้ยแต่พอสักพักนึงรู้สึกแบบเอาไอ้ที่ทำมาต้องให้วัดหรือวะหรือให้คนอื่นหรืออะไรเงี้ย
เออ
ก็รู้สึกว่าโอ๊ยลูก มีคนสืบทอดแล้วมึงจะทำอะไรเรื่องมึงละ
ใช้ขนส่งมวลชนไหมครับถ้าอย่างนี้
หลังๆใช้ครับพี่นุเพราะว่าแม่งติดเกิน
อาทิเช่น
BTS
BTS
มอเตอร์ไซค์รับจ้างคือวันเสาร์ที่เนี่ยผมไปสวนจตุจักรถ้าเกิดใครเป็น
อืม
Facebook แฟนผมเนี่ยคือผมยอมเดิน เพื่อไปขึ้น BTS ผมรู้สึกว่า
อืม
แม่งเร็วพี่
อืม
แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยผมจริงๆแล้วการขึ้นไอ้พวกนี้เหนื่อยกว่าอีกนะแต่ผมยอม
อืม
เพราะผมรู้สึกว่าวันธรรมดาผมแม่งใช้พวกนี้อยู่แล้วถ้าผมสามารถใช้ได้ผมก็ใช้
มี
ผมไม่รู้ตัวว่าผมเป็นคนติดกาแฟจนแบบว่าผมเคยไปต่างจังหวัดกับพ่อแม่
ครับ
แล้วผมลืมกินอ่ะผมแม่งปวดหัวเหงื่อแตกจะอ้วกเลยพ่อถามเป็นไรวะไม่กินกาแฟแล้วเออว่ะจริงคือแม่งเหมือนลงแดงเลยพี่ผมเลยต้องพกซื้อองแปงแม่งแบบเป็นแกลลอนเลยอะ
หืม
แล้วซื้อฮาฟครีมไปต่างหาก เพื่อเดินทาง
จริงเหรอ
เฮ้ยบอกแล้วผมเป็นคนเยอะไง
<laughs> โอเค
ผมทำเพื่อตอบสนองร่างกายผมว่า
โอเคโอเค
แม่งห้ามขาดอ่ะ เออผมก็ซื้อไปผมกินไม่หมดแล้วพี่แต่แบบ
เออ แต่มันอุ่นใจ
<laughs> มันอุ่นใจอ่ะ
มันอุ่นใจ
มันเก็บได้อย่างมากก็2 วันอ่ะ
ยี่ห้ออื่นไม่ได้เลย
ตอนนี้ Starbucks ได้ครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า
ทดแทนกันไป
ผมก็เริ่มเบื่อเหมือนกันโรงแปงคือผมกินได้สาขาเดียวคือเจวานิวครับเพราะสาขาอื่นแม่ง
เออ ทำไมมันชงไม่เหมือนกันหรอ
ชงไม่เหมือนกันพี่บางทีแม่งก็หวานไปบางทีแม่งก็แบบ แม่งก็ห่วยอ่ะ
อืม
คือองแปงเจวานิวนี่จะเป็นอะไรที่แบบ service mind นี่สุดยอดผมโทรไปสั่งไปคอนโดสั่งไปไหนแม่งก็ทำให้อ่ะหมดแม่งก็ทำคือ แพงสุดเลยด้วยนะ คือกาแฟเย็นตอนนี้แม่งแบบแม่งกลายเป็น
ฮะ
คือมันลดทุกอย่างครับอย่างเช่นแบบเหมือนโปรโมชั่นซื้อ1แถม1อะไรเงี้ยยกเว้นกาแฟเย็น เพราะมันมีบางสาขาเท่านั้นพี่นุ
ครับ
ผม complain ใน Facebook
อืม
เพจว่าถ้าเลิกกูย้ายกูเปลี่ยน
แล้วมันมีผล
เฮ้ยได้ผลได้ผลเขาโทร
ได้เออ
เขาบอกว่าไม่เลิกค่ะคุณหมูเนี่ยคุณหมูโทรไปเขาไม่เลิก ไม่จริงๆครับเขาเพราะว่าเขาบอกว่าองค์แปงเขาแคร์ลูกค้า
เออ
ทางสาขาบอกว่าต้องให้ทางลูกค้าโทรไป
อ๋อ
เขาฟัง ผมก็บอกเลยว่าเนี่ยถ้าคุณเลิกเนี่ยผมลงทุนไปเนี่ยผมกินเป็นเวลา15 ปีนะแม่ง
โอเค
เป็นล้านแล้วนะ
เราอยากให้โอวังแปงทำอะไรบ้างครับเราก็ช่วยกันโทรไปมีเบอร์ไหมครับ
712683202อันนี้สาขานี้นะ
อ๋อ
แล้วคุณบอกเขาเดี๋ยวเขาให้เบอร์มา
เออ เออมีใครอยากจะถามคำถาม แขกรับเชิญไหมครับ
เพราะเดี๋ยวผมจะโดนไอ้นี่แหละครับคำถามควิสโชว์แล้วครับ
<laughs> มีไหมครับ
ถ้าไม่ได้เป็นดีไซเนอร์คิดว่าตอนนี้จะประกอบอาชีพอะไรอยู่
เออ
โอ้คือเมื่อก่อนนี้ ก่อนที่จะเป็น ก่อนที่เด็กๆจะเป็นนักออกแบบเนี่ยผมเคยชอบเดินทางนะ ผมเคยอยากไปเรียนวนศาสตร์อยากเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
อืมโอเคก็เข้
แต่คือพอถึงเวลาไม่ไหววะ
ากับลายพลางอะไรเงี้ย
ว่าจะอะไรเงี้ยคือตอนเด็กๆชอบปีนชอบเดินป่า ชอบถ่ายรูปชอบอะไรเงี้ย
ครับ
รู้สึกว่าอยากเป็นพวกแบบเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าแต่ผมรู้สึกว่าคงอยู่ไม่ได้อะอยู่ได้วันเดียวกูก็ออกมาแล้ว
อ่า
คือหลังๆมันแบบ มันก็มีอย่างอื่นชอบอะพี่แต่ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เคยคิดอะ
เออ
เอออยากเป็นพวกป่าไม้หรืออะไรเงี้ย ผมจะไปตัดไม้พยุงอะไม่ใช่
พี่หมูตอนพี่หมูรู้ว่าจะมี ลูกอะค่ะ
ครับ
พี่อ่านหนังสือพวกแบบว่าวิธีการเลี้ยงลูก
แฟนอ่านครับพี่ไม่อ่านเลย
แล้วพี่ก็ไม่แบบรู้สึกอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอหรือให้แฟนเล่าให้ฟัง
คือ พี่ว่ามันเป็นสัญชาตญาณอะโต๊ะต้องลองนะ
ไม่ทำไมโดนเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้คือผมว่าทุกคนมันจะแบบ มันเป็นสัญชาตญาณอะพอถึงเวลาเราก็มันไม่มีแบบแผนตายตัวยิ่งอ่านมากรู้เยอะยิ่งเครียด
เออ
ผมว่า
อืม
เนี่ยผ่านมาปีหนึ่งแม่งก็ตาม feel เลยอะแม่งร้องก็ไปอุ้ม
อ่า
ขี้แตกก็เช็ด อะไรเงี้ยคือแบบ ปกติอะ คือยิ่งแบบเข้าใจมากเดี๋ยวเครียด
เออ
ผมรู้สึกว่า แฟนผมบางทีเขาก็ มีช่วงหนึ่งที่แบบเช่นต้องให้นมแบบอะไรเงี้ยหลังๆนมไม่พอ
อืม
หมอก็บอกว่าไม่ต้องเครียดหรอกบางอย่างมันเหมาะกับลูกคนเดียวนี่ลูกสองคนมันไม่มีอะไรตายตัว
เออ ไม่พอไม่พอก็ไปหาที่อื่นมาเสริม
ใช่ก็นมเสริมไปอะไรเงี้ยคือหรือแบบอย่างแบบตอนแรกแฟนผมจะ
อ่า ครับ
อยากพาลูกไปว่ายน้ำเด็กๆเหมือนในทีวีเหมือนอะไรเงี้ย ก็ผมเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยผมอยากให้ลูกว่ายเพราะแบบกลัวแม่งจมเดี๋ยวแม่งตาย
อ่า
คือก็ไปบอกหมอว่าเออเนี่ยแฟนผมจะพาไปว่ายน้ำจะเป็นไรเปล่าหมอบอก ไม่ต้องรีบหรอกค่ะ ไม่ต้องรีบหรอก
อ่า
เออคนนะไม่ใช่ปลา <laughs> คนเป็นสัตว์บกคือ อะไรอย่างเงี้ยคนเป็นสัตว์บกคือแบบไม่ใช่สัตว์น้ำอะไรเงี้ยไม่ต้องรีบก็ได้คือแบบเออก็จริงอ่ะแม่ง
โอเค
basic อ่ะ ผมว่ายเรื่องผมว่ายอายุแบบ9 ขวบ10 ขวบผมถึงจะว่ายอ่ะคือมันต้องดูแลตัวเองได้อ่ะไม่ใช่แบบบางทีแบบ
เออ
ลงไปเกิดแม่งแบบมีน้ำเข้าไปอะไรคือลำบากอ่ะพี่
ไม่รู้จะจัดการกับมันยังไงอืมเข้าใจครับ
พูดไม่ได้อีกอ่ะ คือ เออแม่งก็ไม่รู้อีกเป็นไรวะ เอออะไรเงี้ยเลยยังอ่ะ
โอเค ได้ก็วันนี้ก็หอมปากหอมคอ
ครับพี่
พอสมควรแล้วก็
ตอนแรกบอกตรงว่าเหนื่อยนะแต่พอคุยแบบแม่งมันว่ะ
เออ
คือตอนก่อนมาที่ผมไปประชุมกับลูกค้ามาแล้วแบบ แม่งหมดพลังอะเหนื่อย
เห็นหมูบ่นอยู่ เออ
แต่พี่นุถามแล้วแม่งมาผมตอบแล้วผมสนุกนะผมแบบผมเห็นคนที่มาแล้ว enjoy ที่ มาฟังผมพูดเรื่องไร้สาระ
ก็เดี๋ยว คือตามประเพณีเราก็ต้องขอบคุณก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบว่า10คำถามนะ
เอาได้พี่
ขอบคุณหมู
ให้ผมคิดบ้างนะ
นะขอบคุณหมูมากนะครับวันนี้ที่มาเป็นแขกรับเชิญนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับพี่
แล้วก็
เสื้อสวยมากพี่
เสื้อบิดงานบิดปีนี้นะครับแล้ว
ขอบคุณมากครับ สุดยอดครับ
ก็มีนี้เนาะ อันนี้จริงๆมันดันลงไปได้ครับอันนี้
ได้ครับพี่
เขาเตอไว้ให้ผม
ได้ครับได้ครับ
ดึง อันนี้ก็จะมีโปสเตอร์เนาะมีเมื่อกี้พูดถึงเดวิดใช่ไหมครับก็มีโปสเตอร์เดวิด
สุดยอด ครับผม
Cadson งานบิดนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็
ใส่กรอบเลย
โรเจอร์แบล็กนะครับโรเจอร์แบล็กแล้วก็โปสเตอร์ของงานปีนี้
ขอบคุณครับพี่
อันนี้เนี่ยพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือว่า จริงๆแล้วเรามี running number อยู่ข้างหลัง
อืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่มี running number เพราะว่าก่อนที่จะตี running number
พิเศษมากเดี๋ยวผมไปเขียนเอา
แล้วก็ <laughs>
0.1
นะครับก็อันนี้ ฝากให้ไปใส่กรอบติดออฟฟิศนะครับ
คุณครับได้เลยพี่ 10คำถามนี่แม่ง
เดี๋ยวฝากไว้ที่กวงก่อนนะครับ
ได้ครับได้ครับ
มาเลย ก็ตามกติกานะครับก็คือว่าผมก็จะถามคำถามไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ผมเตือน remark ไว้นิดนึงแล้วกันว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น situation ที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สถานการณ์ที่ต้องเลือกนะครับระหว่างอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าอะไรเงี้ยอยู่ในช่องคำตอบที่แคบๆเพราะฉะนั้นเนี่ย กรุณาว่า ผู้ฟังก็อย่าเอาอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เครื่องตัดสิน
เป็นเครื่องตัดสินทั้งหมด
ครับพี่
ว่านี่คือ Nontawat นะครับ โอเคนะครับพร้อมเนาะ
ให้ผมคิดได้ใช่ป่ะมีเวลาให้ผมคิดโอเคโอเคได้พี่ได้
ก็มี เวลาเล็กน้อยยืดหยุ่นเล็กน้อยแต่พยายามตอบให้เร็วกันแล้วกันเพราะว่าถ้าช้ามากมันไม่สนุก
โอเคพี่
ได้ครับโอเค
อยากให้ทุกคนลองจังเลย
<laughs>
อยากให้ทุกคนลองจังเลย คือแบบมาคุยตอนที่ผมดูคลิปพี่ทีนบเนี่ยผมมองตรงว่าคิวแบบชิลว่าไม่เห็นแบบน่าจะสบายๆ พอหลังจากคุยเสร็จเจอสิ่งทำโอ้โหแม่งแบบตาแตกเลยแบบโอ้โหเครียดมาก
งั้นเลยเหรอไม่น่า
ก็คือมันจริงจังไงอันแรกมันแบบเหมือนแบบเอ้ยหลอกให้แบบชิวๆ
ครับ
แต่ผมว่าพี่
โอเค คำถามแรกนะครับถ้ามี time machine 2เครื่องนะครับเครื่องหนึ่งไปในอนาคตอย่างเดียวอีกเครื่องหนึ่งไปในอดีตอย่างเดียวนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกครั้งเดียวจะเลือก ไปเครื่องไหนครับ
อนาคตครับ หนึ่ง
หนึ่งโอเค ถ้าตายแล้วนะครับสามารถโอนย้ายเครดิตความคิดสร้างสรรค์ของเราไปได้คุณจะโอนให้ใครระหว่างอานนท์ไพโรจน์กับลักกิจควรหาเวท
อานนท์ไพโรจน์หนึ่ง
ไม่ต้องตอบหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรก็ตอบชื่อเลยก็ได้ครับ
ครับ ครับ
สำรวจชีวิตตอนนี้นะครับของคุณเนี่ยมีความสุขเพิ่มมากขึ้นจากช่วงก่อนเปลี่ยนผู้นำประเทศหรือไม่
ไม่
โอเค คุณคิดกับกรุงเทพเป็นประเทศหรือจังหวัดแล้วในความจริงแล้วกรุงเทพเป็นประเทศหรือจังหวัด
เป็นจังหวัดครับ
เป็นจังหวัด
แต่ว่าจริงๆแม่งทุกคนก็รู้สึกนะว่าแม่งเป็นประเทศแต่ผมว่าจริงๆแม่งก็ควรที่จะเท่าๆกันนะ
โอเค ในอนาคตอีก20ปีข้างหน้า20ปีนะครับข้างหน้าหากต้องเลือกระหว่างเกาหลีและญี่ปุ่นคุณจะเลือกอะไร
ครับ ญี่ปุ่นครับ
จริงๆมันต่อด้วยว่าสั้นๆเพราะว่าอะไร
ผมว่า ผมชอบ culture เขา
โอเค
ทุกอย่าง
คุณมองเทววิทยาเป็นเรื่องแต่ง จากหลักจิตวิทยาเพื่อชนชั้นปกครองหรือเป็นเรื่อง ความเชื่อเท่าที่คนรู้ตามธรรมชาติก่อนที่จะเกิดวิทยาศาสตร์
จะตอบยังไงอยู่มันไม่มีหนึ่งกับสองใช่ป่ะ
ก็มีหรือไงมีหรือมีหรือ
อีกทีได้ไหมพี่ขออีกรอบแม่งขอให้เข้าใจคำถามก่อนขออีกรอบขออีกรอบ
โอเค คุณมองเทววิทยาเป็นเรื่องแต่งจากหลักการจิตวิทยาเพื่อชนชั้นปกครองหรือเป็นเรื่องความเชื่อเท่าที่คนเรารู้ตามธรรมชาติที่เกิดก่อนวิทยาศาสตร์
ข้อสองครับ
โอเค เครื่องแบบนักศึกษาควรบังคับใช้ต่อหรือควรยกเลิกขอเหตุผลประกอบสั้นๆ
อืม
นานไปแล้ว
โอเค ผมว่า ใช้ต่อก็ไม่เสียหายสำหรับผมผมเฉย
โอเค หากต้องเลือกปลูกพืชระหว่างกระบองเพชรกับกุหลาบแดงจะปลูกอะไร
ๆกระบองเพชรครับ ปลูกอยู่
โอเค สำหรับคุณใครคือคนที่ขับเคลื่อนอนาคตแฟรงค์แกรี่หรือซาฮาฮาดิด
ซาฮาดิด
ถุงผ้าลดโลกร้อนได้จริงหรือไม่
ไม่
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ใช้ได้เหมือนกันนะ <laughs> เหมือนใช้ได้เหมือนกัน
กลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ พี่สนุกมาก
ยินดีครับ